สรุปข่าวฟุตบอลต่างประเทศ ประจำวันที่ 14 สิงหาคม 2567 เริ่มต้นกันที่สิงโตน้ำเงินคราม เชลซี ประกาศต่อสัญญาใหม่กับเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งของสโมสรอย่างโคลพาลเมอร์ โดยขยายสัญญายาวออกไปจนถึงปี 2033 หลังจากที่ดาวเตะวัย 22 ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยทำประตูได้ถึง 25 ประตูกับอีก 15 แอสซิสต์ในการลงสนาม 45 นัด พาลเมอร์ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่มาแรงที่สุดในวงการฟุตบอลอังกฤษ การต่อสัญญาครั้งนี้เป็นการยืนยันถึงความเชื่อมั่นของสโมสรที่มีต่อตัวนักเตะ และเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับเชลซีในระยะยาว พาลเมอร์เปิดใจว่าเขาดีใจมากๆ ที่ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ และหวังว่าจะมีประสบการณ์ดีๆ แบบนี้ต่อไปอีก ทั้งกับตัวเขาเองและการนำถ้วยแชมป์มาสู่เชลซี ก่อนจะไปรับชมข่าวต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel บ้านฟุตบอล เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไปต่อกันที่ AFC บอร์นมัธได้เซ็นสัญญาคว้าตัว จูเลียน อเราโฆ แนวรับทีมชาติเม็กซิโก จากสโมสรบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวมูลค่า 8.5 ล้านปอนด์พร้อมเซ็นสัญญาระยะยาว 5 ปี หลังจากแนวรับวัย 22 ปีรายนี้ ใช้เวลา 1 ปีในถิ่นคัมนู แต่ไม่เคยผ่านเกมลาลีการ่วมกับสโมสรเลย อาราโคเริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลกับ LA Galaxy ก่อนย้ายไปบาร์เซโลนาในปี 2023 การย้ายมาร่วมงานกับบอร์นมัธในครั้งนี้ จะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของทีม ซึ่งถือเป็นกุญแจสำคัญในการรับมือกับการแข่งขันที่ท้าทายในฤดูกาลใหม่ ทางบอร์นมัธหวังว่าอาราโคจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในเกมรับ และมีบทบาทสำคัญในการพาสโมสรไปสู่ความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ส่วนทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำปี PFA 2024 โดยดาวเตะชาวนอร์เวเจียนรายนี้ มีชื่อเข้าชิงรางวัลติดต่อกัน 2 สมัยซ้อนแล้ว หลังจากที่ฮาแลนด์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการทำไปถึง 38 ประตูในทุกรายการ ช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นสมัยที่ 4 ติดต่อกัน อีกทั้งฮาแลนด์ยังเคยคว้ารางวัลนี้มาแล้ว เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จ โดยนักเตะที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนี้ยังมีโรดี้และฟิลโฟเดนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมถึงมาร์ตินโอเดการ์ดจากอาร์เซนอล การประกาศผลรางวัลจะมีขึ้นในวันที่ 20 สิงหาคม ที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษ ปิดท้ายกันที่ฟาบิโอคาร์วัลโญ่กองหน้าดาวรุ่งของสโมสรลิเวอร์พูลได้ย้ายไปร่วมทีมเบรนท์ฟอร์ดด้วยสัญญาระยะยาว 5 ปี โดยมีค่าตัวที่รายงานประมาณ 22.5 ล้านปอนด์พร้อมกับโบนัสเพิ่มเติมอีก 5 ล้านปอนด์และส่วนแบ่งจากการขายในอนาคตให้กับลิเวอร์พูลถึง 17.5% การย้ายทีมครั้งนี้เป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของเบรนท์ฟอร์ด ซึ่งคาร์วัลโญ่ถือเป็นนักเตะที่มีความสามารถหลากหลาย เล่นได้ทั้งในตำแหน่งตัวรุกตรงกลาง ทางด้านซ้ายและขวา โทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมเบรนท์ฟอร์ด มั่นใจว่าคาวันโยจะเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมสร้างผลงานในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และเป็นการเพิ่มมิติในเกมรุกให้กับทีมอย่างชัดเจน รายงานผลฟุตบอลรายวัน ครบถ้วนทั้งไทยและเทศก่อนใคร แค่กดไลค์ กด Subscribe Channel บ้านฟุตบอล เพียงเท่านี้ก็จะไม่พลาดทุกการอัปเดตในวงการลูกหนังทั่วโลกแล้วครับ